และนี่คือ 5 สิ่งนะครับที่ลูกที่ดีควรทำกับพ่อแม่นะครับถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแชร์คลิปนี้ให้ลูกคุณดูนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นลูกอยู่นะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับคุณจะได้ทำ5สิ่งนี้ให้ดีต่อพ่อต่อแม่คุณนะครับอย่างแรกนะครับคือแสดงความรักและใส่ใจกับพ่อกับแม่ตลอดเวลานะครับพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบท่านบ้างครับไม่ปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับการกอดการหอมหรือการบอกรักพ่อแม่ไม่ใช่แค่ทำในโอกาสพิเศษเท่านั้นนะครับแต่จงทำด้วยความสม่ำเสมอครับแสดงออกให้รู้ว่าท่านคือคนสำคัญและลูกไม่ละเลยท่านครับอย่างที่2นะครับคือการเคารพและให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ครับพูดจาดีไม่ขึ้นเสียงไม่เถียงพ่อแม่รับฟังคำสั่งสอนคำตักเตือนของท่านแม้ในบางครั้งอาจจะไม่ตรงกับความคิดของเราก็ตามนะครับและไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นเนี่ยเสียใจหรือผิดหวังโดยไม่จำเป็นครับและข้อที่3นะครับช่วยเหลือดูแลคุณพ่อคุณแม่เมื่อท่านแก่ตัวลงครับเมื่อพ่อแม่เริ่มแก่แล้วนะครับดูแลท่านเหมือนที่ท่านเคยดูแลเราครับช่วยแม่แบ่งเบาภาระเช่นการดูแลสุขภาพพาท่านไปหาหมอหรือทำในสิ่งที่ท่านไม่สามารถทำเองไหวแล้วนะครับช่วยเหลือท่านได้ควรจะช่วยนะครับไม่ปล่อยให้พ่อแม่นั้นเนี่ยต้องเผชิญกับความเหงาหรือความลำบากแต่เพียงลำพังครับและข้อที่4นะครับทำตัวเป็นคนดีและไม่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจครับตั้งใจทำงานหรือตั้งใจเรียนนะครับหากยังอยู่ในวัยเรียนให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเราครับประพฤติตัวดีไม่ทำให้พ่อแม่นั้นเนี่ยต้องคอยห่วงหรือเสียใจนะครับใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเพราะพ่อแม่อยากเห็นลูกที่จะมีความสุขความสำเร็จในอนาคตครับและข้อที่5นะครับตอบแทนบุญคุณท่านไม่ลืมสิ่งที่พ่อแม่ทำให้กับเราเมื่อเรายังเป็นเด็กครับหากมีโอกาสช่วยดูแลเรื่องการเงินหรือความเป็นอยู่ของคุณพ่อคุณแม่ได้จงช่วยเหลือท่านจงสนับสนุนท่านนะครับไม่ลืมวันสำคัญสำคัญของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือวันพิเศษของคุณพ่อคุณแม่นะครับและทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้พ่อแม่มีความสุขตลอดเวลาเช่นซื้อของกินที่ท่านชอบให้บ้างนะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวบ้างนะครับจำไว้อย่างนี้นะครับว่าลูกที่ดีไม่จำเป็นต้องรวยครับไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบครับแต่ต้องรู้จักแสดงความรักและความเคารพดูแลท่านทำตัวดีและตอบแทนบุญคุณท่านเพียงเท่านี้พ่อแม่คุณก็มีความสุขแล้วนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับหรือแชร์โพสต์นี้เอาไว้นะครับให้คุณลูกๆดูนะครับคุณลูกๆจะได้ทำพฤติกรรมเหล่านี้กับท่านแต่ถ้าเกิดคุณเป็นลูกนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้ครับแล้วไปปฏิบัติ5อย่างนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับนี่แหละครับคือการทำบุญที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์